ขึ้นอยู่กับพลังของพวกเรา ฉะนั้น ให้พวกเราปรบมือดังๆว่าเราจะไม่ทิ้งกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย วิธีการ ที่เขาจะนำมาสลายมวลชน มีอยู่วิธีเดียวคือตีให้แตกแล้วแยกปกครองฉะนั้นเรานั่งรวมคนกันอยู่นี่ไม่ว่าจะมีใครมาเสนอผลประโยชน์อื่นใดก็ตามเราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหม เพราะฉะนั้น ต้องนำเรียนพวกเราอย่างนี้ว่า วันนี้เรามาต่อสู้ เราไม่ได้มาเจรจาต่อรองแต่คนที่ไม่จ่ายค่าแรงเราคือทำผิดกฎหมายใช่ไหม เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องมีความสบายใจได้และมีพลังที่จะต่อสู้ ผมเห็นโพสต์ในโซเชียลบางโพสต์ผมไม่สบายใจ เพราะมีการสื่อออกไปว่า ประเทศไทยส่งเสริมการเอาเปรียบผู้ใช้แรงงานเรียนพวกท่านตรงนี้นะครับว่านี่คือเมืองหลวงของกลุ่มสหภาพแรงงานภาคตะวันออกถ้ามีใครเอาเปรียบเราไม่ยอมแน่นอน เพราะฉะนั้นให้พ่อแม่พี่น้องมีกำลังใจที่จะต่อสู้และคนที่โดนเอาเปรียบอยู่ข้างนอกมารวมกันมารวมพลังกันตัวชี้วัดขึ้นอยู่กับพวกเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครทั้งสิ้น ให้มันรู้ไปว่าคนที่ละเมิดกฎหมายไทย บางคนเท่านั้นไม่ใช่ประเทศไทยส่งเสริมการเอาเปรียบเพราะเราเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แต่คนที่เอาเปรียบคือคนที่ถือเงินแล้วไม่มาจ่ายค่าแรงเราเพียงบางคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องจงต่อสู้จงรวมพลังกันเพื่อศักดิ์ศรีของพวกเราเราทำงานก็ต้องได้เงินไม่ใช่ว่าใช้เราทำงานแล้วไม่จ่ายเงินเดือนเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้มาให้กำลังใจกับพวกเราและให้พวกเรารวมพลังกันเชิญชวนกันใครที่ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ต้องรีรออะไรทั้งนั้น เรามาต่อสู้เพื่อสิทธิพื้นฐานของพวกเราเราทำงานเราก็ต้องได้เงินใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นให้พวกเรามีกำลังใจที่จะต่อสู้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ตัวชี้วัดชัยชนะ ไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับใครทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะรวมพลังกันต่อสู้ฉะนั้นจับมือกันให้มั่น จับมือกันก้าวเดินไปที่ไหนไปด้วยกันรวมพลังกันแล้วชัยชนะจะเกิดพี่น้อง